สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของสโมสร Manchester United กันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งจบไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นคู่ระหว่าง chelsea ที่เป็นเจ้าบ้านครับพบกับ Manchester United เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ ซึ่งประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน แล้วก็ไปในเรื่องของ line up กันก่อนนะครับ line up ด้านนี้แมนยูมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ chelsea เนี่ย สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ มีในรายของตีโมเวเนอร์เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะครับแล้วก็ขนาบข้างไปด้วย ในส่วนของโอดอยแล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับ ส่วนถัดลงมาอีกก็มีมาโก อลอนโซ จอร์จินโย โรเบน ลอฟตันชีกนะครับลิสเจมนะแล้วก็มีแนวรับก็คือรูดิเกอร์ซิลวานะครับแล้วก็ชาโรบานะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้นะส่วนทาง Manchester United เราเนี่ยก็มีการเปลี่ยนระบบนะครับจากเว็บไซต์เนี่ยก็จัดมาเป็นระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยจะเป็นตัว มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับนะที่วิ่งเติมขึ้นไปนะสร้างส่วนโอกาสนะครับแล้วก็หน้าด้านกว้างเนี่ยก็จะมีมาคาร์ฟอร์ดจาดอนซานโชนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยนะครับนับบรูโน่ไว้ด้วยก็ประมาณสี่คนใช่ไหมครับถัดลงมาจากบรูโน่เนี่ยก็จะเป็นแม็กโทมินีเป็นมาติดแล้วก็เฟร็ดนะครับเฟร็ดเนี่ยจะเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับแม็กโทมินีเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวา ส่วนมาติดเป็นมิดฟิลด์ตัวตรงกลางตัวรับแหละตัวสุดท้ายนะครับส่วนแนวรับด้านนี้ก็จัดได้เท่านี้นะครับก็คือวันวิซาก้านะครับลินเดเลิฟอิลิกบายี่นะครับเพราะว่าเฮนรี่แม็กไวร์เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีอเล็กเตริสนะฮะ แล้วก็เดวิดเดยานะครับที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งตัวสำรองของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของดีโน่ฟิลโจนดันโลมอนมาตาลินการ์ดดอนนี่ฟันเดอร์เบก เมสันกินวูดนะครับอองโตนี่มาร์ซิยาลแล้วก็ทางคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งนัดเนี้ยแมนยูเนี่ยทางไมเคิลคาริกเนี่ยจัดทัพออกมาอย่างชัดเจนนะครับมีการ drop คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ยัดกองกลางเข้าไปนะครับสี่รายเป็นกองกลางตัวกลางสี่รายด้วยกันทำให้แดนกลางมันแน่นขึ้นแล้วก็กองกลาง เพิ่มไปหนึ่งรายก็คือในส่วนของทางมาติดปกติเนี่ยจะใช้เฟสกับแม็กทอมใช่ไหมครับแต่เพิ่มมาติดเข้าไปให้มันมีการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้นนะครับนี่คือการแก้ระบบ ของไมเคิลคาริกในเกมนัดนี้นะครับที่เราได้เห็นกันนะแล้วก็ drop โรนัลโดซึ่งโรนัลโดก็ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังนั่นแหละอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับแล้วก็จะใช้เรื่องของความรวดเร็วของเจดอนซานโชความสดของแรดฟอร์ดทั้งคู่นี่แหละในเรื่องของการโต้กลับเมื่อ chelsea เนี่ยผิดพลาดนะครับเราจะได้เห็นหลายๆจังหวะแต่ว่า เรื่องของการเล่นเกมรุกก็ไม่ค่อยปฏิบัติต่อเหมือนเดิมแหละนะครับแต่ก็ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยเล่นได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับมาเยือน chelsea นะครับที่ chelsea ฟอร์มร้อนแรงนะแล้วสถานการณ์ของเราเนี่ยเรื่องของฟอร์มการเล่นนักเตะเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะฮะแล้วก็มาเยือนทีมใหญ่ๆมาเยือนบ้าน chelsea ที่เป็นเรื่องยากการแบ่งแต้มเนี่ยผมว่าโอเคครับถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเฮ้ยแมนยูก็ต้องการแต้มเหมือนกันสามแต้มเต็มเหมือนกันแต่ว่าจากสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยได้เท่านี้ผมว่าโอเคนะครับส่วนในเรื่องของความผิดพลาดมันก็ยังมีครับแต่ว่าก็ยังช่วยกันทุยๆถ่ายไปได้บ้างนะครับช่วยกันปัดกวาดได้บ้างนะครับซึ่งนัดเนี้ยในมุมมองผมนะนักเตะแมนยูวิ่งกันครับวิ่งกันสู้ยิบตาเลยครับนะถึงแม้ว่าบางครั้งไป press เขา press ไม่ได้นะครับ press ไม่สุดนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ช่วยกันสกัดกั้นช่วยกันวิ่งเข้าใส่นะครับมันมีความกระหายมันดูมีแรงกระตุ้นนะครับวิ่งกันเข้าใส่กันทุกคนมันดูแบบบ้าพลังกันในเกมวันนี้นะครับเพื่อที่จะต้องการแต้มนะก็ต้องไปปรับปรุงกันต่อไปในเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเนาะและเท่านี้ก็อย่างที่ว่ากันไปว่ามันโอเค มันดีแล้วที่มีการแบ่งแต้มกันออกมานะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยนะครับก็ต้องโยงมาที่เดวิด เดคานะครับเดวิด เดคาก็เป็นอีกเกมครับที่ต้องออกแรงเซฟนะครับก็ chelsea เนี่ยพยายามบุกเข้าใส่นะครับอย่างที่เราทราบกันแล้วก็มีจังหวะสำคัญที่ พยายามยิงเข้าไปแล้วก็เดก็ช่วยออกแรงกันไปนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ เดวิด เดคาก็เหนื่อยอีกครั้งนะครับก็ต้องได้รับการชมกันด้วย ส่วนคนต่อมาเนี่ยนะครับก็ต้องพูดถึงกันก็คือจาดอนซานโชนะครับช่วง สองถึงสาม เกมนัดหลังเนี่ยเริ่มที่จะ มีฟอร์มเก่งขึ้นมานะครับก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าจาดอนซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่เครื่องร้อนช้านะตั้งแต่อยู่กับทางดอร์ทมุนด์แล้วนะครับพอมาอยู่แมนยูเนี่ยช่วงแรกๆก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่างัดฟอร์มเก่งไม่ได้ตอนนี้ เริ่มเห็นผลแล้วนะอาจจะไม่ใช่นักเตะฟอร์มการเล่นที่ perfect ที่สุดแต่ว่าเริ่มมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นแล้วก็เกมวันนี้ เขาก็ทำประตูได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นจังหวะที่แมนยูเก็บตกจากความผิดพลาดของทาง chelsea แล้วก็สวนเข้าไปแหละสวนไปแล้วก็หลุดเข้าไปก็คือจาดอนซานโชกับแรดฟอร์ดนะครับ แล้วจาดอนซานโชก็ใช้ความนิ่งครับยิงผ่านตัวเมนดี้เข้าไปนะครับทั้งๆที่มี choice คนหนึ่งก็คือแรดฟอร์ดนั่นแหละนะก็ ถือว่าเรียกความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ ประเด็นที่สี่ครับก็คือในส่วนของอารอน วันบิซาก้านะครับวันบิซาก้าเนี่ยเสียอย่างเดียวครับก็คือเรื่องของการโชคร้ายนี่แหละที่ไปเตะผู้เล่นของทาง chelsea ในกรอบเขตโทษนะครับทำให้เราเนี่ยเสียลูกจุดโทษนะครับนะก็เป็นในรายของทางจอร์จินโญ่ที่ขึ้นมายิงเข้าไปที่เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าภาพรวมของอารอน วันบิซาก้าในเกมวันนี้นะครับมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็มีจังหวะบล็อกจังหวะสำคัญด้วยนะครับนะก็ถือว่าโชคร้ายกันไปดวงซวยกันไปครับสำหรับอารอน วันบิซาก้านะที่กะจะเล่นบอลนะครับแต่ว่ามันก็ไปโดนทางเตียโกซิวานะครับที่ กำลังมาแย่งบอลนั่นแหละนะมันก็เลยเป็นจังหวะเรียกจุดโทษกันไปได้ในจังหวะนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็คือเรื่องของไมเคิลคาริกนะครับก็ดูแล้วเนี่ย น่าจะเสร็จงานสำหรับไมเคิลคาริกเรียบร้อยแล้วนะครับในเกมนัดที่สองนี้ฮะ สองนัดนะครับเก็บแต้มจากบียาร์เรอัลนะครับแล้วก็แบ่งแต้มมาทาง chelsea ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคือถือว่าทำได้ดีแหละนะหลังจากนี้ก็จะเป็นในงานของราล์ฟ รังนิกละที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากนี้นะครับนะ โอเคนี่คือห้าประเด็นหลังเกมนะครับ แล้วก็เห็นภาพคนนี้ก็โอ้โหรู้สึกเสียดายนะจังหวะของเฟร็ดเนี่ยนะครับที่เก็บตกได้แล้วนะครับมีทางเลือกเยอะเลย คือจ่ายก็ได้ยิงก็ได้นะครับแต่ถ้ายิงเนี่ยคุณควรที่จะยิงให้ดีกว่านี้ครับ ถ้าบริเวณนั้นเป็นโรนัลโดหรือว่าบรูโน่หรือว่าตัวยิงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เสียดายครับ เหมือนแบบเป็นการจ่ายให้กับเมนดี้คืนเลยนะเออนะก็ เสียดายจริงๆนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับคาริกเนี่ยฮะภาพของคาริกครับก็ หลังจากนี้ก็น่าจะไปเป็นทีมงานนะครับของราล์ฟ รังนิกละนะ ต่อจากนี้ก็ต้องรอดูกันว่าหลังจากจบซีซั่นจะได้อยู่ต่อไหมนะครับหรือว่าเป็นแบบยาวๆต่อไปนะครับยังไม่ทราบจริงๆในเรื่องของอนาคตนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่เอามาพูดถึงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ